สวัสดีครับอยู่กับพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองครับผม วันนี้มาแปลกเนาะอยู่ในต้นอยู่ใต้ต้นชมพู่เลย หรือในต้นก็ได้พามาดูชมพู่อีกหนึ่งสายพันธุ์นะเนาะอันนี้เป็นสายพันธุ์
เขียวอำพัน
เขียวอำพันเดี๋ยวพามาดูครับดกมากแล้วก็เดี๋ยวชิมให้ดูเลยอันนี้ผมยังไม่ได้ชิมนะเมื่อกี้ไปชิม ทับทิมจันทร์กับเพชรสามพรานมาแล้วก็อันนี้เขามี เขียวอำพันก็เลยแวะพามาถ่ายให้ดูเดี๋ยวขออนุญาตแกะถุงเนาะ แกะได้ปะ
ได้
ดูนะดูให้ดูข้างในนะ ดูสีสวยมากอะชื่อเขียวอำพันเนี่ยทำไมไม่ค่อยเขียวอะ
เข้าหนาวอ่ะมันอากาศมันเย็น
อ๋อถ้าร้อนๆมันจะเขียวใช่ไหม
ใช่แล้วมันจะเขียว
โอ้โหแต่ดูเนี่ย ช่อหนึ่ง อันไหน เห็นไหม สีสวยมากอะแล้วก็ ผิวสวยกิ๊บเลย แต่อย่างว่าเนาะเขาห่อดูนะเนี่ย ถุงหนึ่ง อันนี้ดีกว่าฝรั่งอย่างนะคือห่อเราไม่ต้องห่อกระดาษซ้ำใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าเขาต้องการแสงคือถ้าไปพรางแสงเลยลูกมันซิด
ลูกมันจะไม่เข้าสี
เหลือง อ๋อมันจะไม่เข้าสี
แล้วยิ่งอากาศเย็นๆมันยิ่งเข้าสีดี
ดูนะดู ลูกไหนน่าชิม เหมือนจมูกคนเลย
เลือกเอา ยังไม่ค่อยจัดเท่าไหร่
เหรอยังไม่ค่อยจัด
ถ้าช่อนู้นจะจัดกว่ามา
ช่อไหน
เราถือก่อน
นี่เดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะ สวยจัดอะ คือกิ๊บเลยเนาะ ชมพู่เนี่ย จริงๆแล้วผมว่าเป็นพืชที่น่าปลูกอย่างเนาะ เขาเรียกว่าไง ห่อผลเหมือนฝรั่งเหมือนกันอาจจะยุ่งยากเนาะสำหรับใครเคยทำฝรั่งมานะ ห่อผลเหมือนกันแต่ดีอย่างหนึ่งคือเขาไม่ต้องห่อกระดาษซ้ำเห็นไหม คือเขาต้องการแสงจาก แสงแดดเหมือนกันถ้าเราไปห่อกระดาษหุ้มอีกทีมันจะทำให้ เหมือนกับว่า สีเขาไม่จัดอะเนาะสีเขาไม่ตรงตามสายพันธุ์ โอ้จะดูเนี่ย
ไหน มีจะจัดปะ
อันนี้จัดแล้วจ้ะ
เลือกเอา
กินได้เลยนะต้องแดงไหมหรือก็เอาเขียวๆ
ไม่ต้อง แล้วแต่เลือกเอา
นี่ โอ้ลูกใหญ่อะ เท่าฝ่ามือเลยดูดิ แล้ว มันเคี้ยวอ่ะ
อ้าวพันธุ์นี้จะออก ไม่เหมือน พันธุ์อื่นจะติดเปรี้ยวนิดๆแต่ละสายพันธุ์ก็มีรสชาติ
คน ไอทับทิมจันทร์เนี่ยหวานนำเลยกับเพชรสัมพันธ์ก็หวานนำ อันนี้จะเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวานคือไม่ใช่เปรี้ยวแบบ
ไม่ใช่เปรี้ยวจี๊ด
ไม่ใช่เปรี้ยวจี๊ดกินไม่ได้ครับมันก็หวาน
หวาน แต่มีติดเปรี้ยวหน่อยๆ
ถ้าใครไม่ชอบแบบหวานจัดนะผมว่าพันธุ์นี้โอเคนะเพราะว่ามันกินแล้วสดชื่นอ่ะไม่ได้หวานแบบกินมากๆก็เลี่ยนอันนั้นนะ
หวานแสบคอ
อยู่นะ น้ำฉ่ำมาก แล้วก็ ลักษณะผลเนี่ยมันจะกวงเหมือนเพชรสามพรานใช่ไหมคือเอามือฉีกได้ ฮะ โอ้ย ตอนนี้โลประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อะคะ45 บาทค่ะ
คือหน้าสวนใช่ไหมครับ
ค่ะหน้าสวน
โลนึงเนี่ยประมาณกี่ลูกครับ
ประมาณ4-5 ลูกค่ะ
45 บาทหมายถึงว่าเนี่ย
ช่อประมาณช่
ช่อหนึ่งอะ
อฟ้า
ช่อกว่า45 บาทดูครับใครสนใจปลูกอะเนาะผมว่าเป็นพืชที่น้ำหนักดีนะ
อ้าวลงไปแล้ว
อ้าวยังไม่ได้เด็ดเลยนะแต่เฉย
พันธุ์นี้ออกง่ายค่ะ
ดกใช่ไหมครับ
ทำง่ายด้วยค่ะ
เนี่ยโลนึง
ออก
เนี่ยโลนึงช่อหนึ่งเนี่ย45 บาทนะผมว่าเป็นผลไม้ที่น่าปลูกเนาะแล้วก็ชมพู่ผมว่าขายง่ายด้วยนะคือบางคนเนี่ยฝรั่งยังไม่เท่านะคือชมพู่เนี่ยเป็นผลไม้ที่ เขาเรียกว่าไงคนเข้าถึงได้ง่ายอ่ะเพราะว่ารูปก็สวย แล้วก็ดูดิ ความหวานก็ใช้ได้เลยแล้วก็เป็นผลไม้ที่ทานง่ายเนาะไม่แข็ง อีกคำ ต้นหนึ่งเนี่ยเคยวัดปริมาณไหมครับว่าได้ประมาณกิโลอะไรเงี้ย
ก็ คือแบบออกเต็มต้นเลยไงคะ
อ่า
ถ้าออกเต็มต้นก็ประมาณต้นหนึ่งจะ2 เข่งก็ประมาณ40 โลถึง50 โลเนี่ยได้แน่นอน
ต้นหนึ่งเนี่ย ถ้าแม็กซิมัมของเขาหมายความว่าเราบำรุงดีๆเนาะมันก็จะได้ถึงประมาณ2เข่งหรือประมาณ50โล50โลโลละ45ลองคูณเอาครับอันนี้ผมไม่ได้นำเนาะเผื่อ ไม่ได้เชิญชวนให้ปลูกนะอันนี้ใครชอบก็ลองดูโอ้ยเดี๋ยวไว้หลุดไป โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูรอบๆต้นกันดีกว่าว่าความดกเป็นยังไงสำหรับพันธุ์ เขียวอำพันเนี่ยผมว่าเป็นชมพู่ที่น่าปลูกเพราะเห็นเจ้าของสวนเขาบอกว่าติดลูกง่าย
ออกทั้งปีด้วยค่ะ
ออกทั้งปีด้วยเป็นชมพู่
ทำง่ายออกทั้งปี
เรียกว่าเป็นชมพู่ทวายได้ไหมอย่างเงี้ย
ได้
ได้ค่ะออกทั้งปีเลย
คือเรามีเคล็ดลับในการทำให้มันออกทั้งปี
ก็คือฉีดยาสม่ำเสมอค่ะใส่ปุ๋ย ฉีดยาอยู่ตลอด
คือไม่ต้องตัดแต่งเหมือนฝรั่งอะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ
ต้องแต่งค่ะ
อ๋อถ้า
ก็คอยแต่งยอดเล็มยอดลงไว้ตลอดเวลา
คือหมายความว่าตัดแต่งปุ๊บมันก็จะติดผลอย่างเงี้ย
ค่ะเข้าห่อเที่ยวนึงก็กรรไกรติดมือตลอดก็คือเล็มลงเล็มลงอยู่ตลอด
ก็คือ พอดีไม่ได้ติดใหม่ที่พี่เขาเนาะคือห่อเที่ยวหนึ่งเขาก็จะติดกรรไกรมาด้วยเพื่อแต่งต้นแล้วมันก็จะออกวนไปตลอดทั้งปีโอ้โหพันธุ์นี้แนะนำเลยครับเป็นพันธุ์ที่ เขาเรียกว่าไงไม่ต้องรอฤดูกาลอะออก ทำผลได้กินตลอดทั้งปีเนาะโอเคเดี๋ยวเราตามไปดูด้านนอกกันครับ เราอยู่กลางต้นเลยเมื่อกี้ผมนั่งเนี่ยดูท่อนี้นะ กี่พวงเฮ้ยต้องห่อคืน
เดี๋ยวเขาขึ้นให้
1 2 3 4 5 6ผมว่าเฉพาะช่อเนี้ย500อยู่ไหมเนี่ย เป็น10 กิโลดู
อย่าถ่ายไปเลยไอค่ะ
ก็คือทางนี้จะปลูกเป็นร่องสวน นี่ ดูนะ ดูความดกของดอก นะ คือช่อหนึ่งถ้าเราไม่แต่งเลยมันติดประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณ12 15มันมีตั้งแต่3ขึ้นไป
12 อ๋อ
3 5
นี่
6 9 12 15ลูก
ล่วงไปแล้ว
ช่อหนึ่งเนี่ย
ผูกไว้ กับกิ่งนั่นแหละ
ติดประมาณ
เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเก็บแล้ว
12 13ลูกอะเนาะแต่ทีเนี้ยเราต้องมาพุนออกเนาะเดี๋ยวเราไปดูอีกต้นหนึ่ง
พรุ่งนี้ต้องเล็มหน่อยไง แม่ค้าก็ให้เก็บอย่างเดียวเก็บอะแต่หน้าเนี้ยพอมันมาเจอหนาวมันจะเป็นสีชมพูด้วยเขียวด้วย
อ่ะค่ะ เดี๋ยวออกไปนี่นะคะเจ้าของไม่มาไม่กล้าเก็บช่อใหญ่เจ้าของมา อย่างที่ตัง45 บาทเมื่อกี้บอกแล้ว
เก็บเอาเถอะโธ่ เก็บเอาเถอะไม่ใช่สวนคนอื่น
เนี่ยต้นนี้สวย
เคี้ยวแป๊บนึงครับ
ดกด้วยยายต้นนี้
มันฉ่ำน้ำอ่ะ
อ๋อ
ถ่อใต้ต้นนี่ก็ได้ นี่ไง
เนี่ยอยู่บนหัวนะ5 ลูกเนี่ย 5 ช่อน่ะดูเก่งใจนะไม่
โอ้โหนี่ ก็ขึ้นก็ได้
เอาขึ้น
<laughs> เห็นแล้วดก
จับอันนี้แล้วก็
จับใหญ่ๆหน่อย
แต่วันนี้นะ อึบ เอ้ย นี่มาดูข้างในเลย โอ้โห
เดี๋ยวกิ่งก็เหมาโลว่ะ
ดูครับ อันนี้คือตัดไปบ้างยังครับ
เอาใครไหมใช่ไหม
โอ้ใช้ได้เลย
เก็บไปรอบนึงแล้วค่ะ
อันนี้เขาเก็บไปรอบหนึ่งแล้วเนาะ ดูดิ ชมพู่เนี่ยปลูกครั้งหนึ่งอยู่ได้กี่ปีครับ
ได้เป็น10 ปี
ชมพู่นะปลูกครั้งหนึ่งอยู่ได้เป็น 10 ปีเลย
ถ้าเรา บำรุงนะถ้าเราบำรุง
ต้องมาพูดใกล้เหรอไม่ยิน
แต่ไม่ใช่ว่าบอกพอบอกว่าอยู่ได้เป็น10 ปีอย่างเงี้ยคือตะบี้ตะบันเก็บผลเขาอย่างเดียวนะครับ มันก็ต้องบำรุงด้วยเนาะ
บำรุงต้นด้วย
มันก็เหมือนคนน่ะ ถ้าไปรีดเอาแต่เขาอย่างเดียวแล้วไม่ได้ให้เขากินเลยอะผมว่ามันก็นะมันก็โทรมตามสภาพเนี่ยดู สวยสวย
นู่นน่ะ
นี่มันยังไม่แก่เท่าไหร่
นี่พวงเนี้ย3 โล
โอ้โดนกิ่งหักไปเลย
<laughs> ไม่ต้องค้ำด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ปกติถ้าเป็นลำไยมันหนักๆนี้ต้องค้ำไปแล้ว
บนหัวเห็นตุ่มๆ
เนี่ย แล้ว ผมว่าชมพู่เนี่ยเป็นต้นไม้ที่ร่มรื่นดีนะ
ใช่ค่ะแล้วกินนานด้วย ถ้าเราบำรุงดีๆ
คือปลูก ไว้ในบ้านต้นสองต้นเนี่ยใต้ต้นเนี่ย
เรื่อง ตัดยอดเห็นปะ ตัดแต่ง
นี่แต่ต้นเขาจะบังคับยอดเนาะ ไม่ให้มันสูงเกินไปเขาจะตัดด้านบนตรงนี้ให้มันแตกออกข้าง
แต่งตลอด
แล้วก็ เวลาเก็บผลผลิตนี่ก็พายเรือเข้ามาเก็บ โอเคเดี๋ยวไปกันต่อครับ แต่เราจะลงทางไหนเนี่ยแหละ
ลำต้องลงลำอุ้ยลำนี้ลงไปลำนี้เลย
โอเคครับเดี๋ยวไปดูกันต่อ ทีนี้ปลูกทั้งหมดกี่ต้นนะครับ
130 ต้นค่ะ5 ไร่
5 ไร่130 ต้นระยะต้นประมาณเท่าไหร่เอ่ย
ประมาณ3 เมตร
แต่เขาเป็นร่องน้ำอย่างเงี้ยเนาะเวลารดน้ำก็ใช้เรือ
6 เมตรตี3 วา6 เมตรต้อง6 เมตร
เมตร
เพราะมัน3 วา
อ๋อหมายความว่าระหว่าง
ใช่ระหว่างการปลูกอะ
3 วา
3 วาเท่ากับ 6 เมตร
ก็คือ6 เมตร
6 เมตรเนาะเป็นการ ก่อนหน้าที่จะเป็นชมพู่ทั้งหมดนี่ปลูกอะไรแซมมาก่อนบ้าง
ฝรั่งกิมจู
นั่นไง ส่วนมากอะเนาะ
ไปกิ่งก่อน
ส่วนมากระยะปลูกที่มันประมาณ5 เมตร6 เมตรขึ้นไปเนี่ยตอนต้นเขาเล็กๆเนี่ยเขาก็จะแซมด้วยฝรั่งซะส่วนใหญ่นะแถวสามพรานเนี่ย คือเป็นการเขาเรียกอะไรถอนทุนคืนก่อนที่เราจะเก็บชมพู่ได้เนาะ แล้วบรรยากาศดีมากเลย
ทำไมต้นนู้นเหลืองสวยมากอะ ฝั่งนู้นนะ
คือ เขียวอำพันเป็นชมพู่ที่ทวายด้วยผมชอบตรงนี้แหละ
อันนี้มันออกทั้งปี
โหดูนั่น ห้อยเต็มไปหมดเลย ออกทั้งปีดกเราบำรุงดีๆเนี่ยเรามีชมพู่กินทั้งปีเลย
คือเก็บรุ่นนี้หมดก็ห่อได้ใหม่
คือถ้าตามบ้านเนาะปลูก 2-3 ต้นเนี่ยผมว่าได้กินทั้งปีแล้วนะ
ไม่ต้องบังคับก็ออก
นี่
แต่ถ้านับจริงจังบางทีมันออกยาก
ดูดิ ทับทิมจันทร์คือพันธุ์แดงๆนะจะออกยากหน่อย
แต่มันอร่อยสุด กูกินรู้ว่าอร่อยสุด
ใช่ แต่นี่ก็ไม่ใช่ว่าเปรี้ยวนำแล้วแบบเปรี้ยวจี๊ดนะ มันก็หวานนะเนี่ยนี่ก็เหนียวปากอยู่
ก็เป็นเบาหวาน
ถ้าเก็บแก่จัดจะหวาน
นี่ดู ดกไม่ดกอยู่กับพื้นเลย100 กว่าต้น5 ไร่นี่ตัดเที่ยวหนึ่งถามได้ไหมครับว่า ได้ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
ก็คือมันแล้วแต่อยู่ที่ว่าเราห่อค่ะ ถ้าชุดหนึ่งเราห่อ10,000 ถุงเนี้ยก็น่าจะ ก็ได้เยอะอยู่อะค่ะ
คือ
เนี่ยมันมีรุ่นนี้ด้วยนี่ไงเนี่ยรุ่นเนี้ย
เนี่ย อ๋อนี่มันก็จะถัดชุดต่อไปนะ
ใช่
พอดีที่พี่เขาไม่ได้ติดไมค์
เนี่ยอันนี้หมด
โหดูนะ คือรุ่นหนึ่งอะเนาะ5 ไร่เนี่ยถ้าเราห่อได้ประมาณ10,000 ถุงเนี่ยผมตีให้ว่าถุงหนึ่ง1 กิโลอย่างต่ำอะเนาะ
5 บาท
ถุงหนึ่งอะ45 บาท45 คูณ 10,000เท่าไหร่5 ไร่เลยนะ
ไปทำไม
ปลูกข้าวทำไมกันเนี่ย <laughs> ข้าวกิโล5 บาทแล้วปลูกครับ
เนี่ยมันจะมีรุ่นเล็กเห็นไหม
เนี่ยเขาจะไล่รุ่นมา
มีหลายรุ่น
แล้วก็รุ่นเล็กแล้วก็มีติดช่อต่อ
อีกช่อนี่ก็ต้อง เป็นอีกหลายเดือน
ก็เท่ากับว่าตัดได้ทั้งปีเลยเนี่ย
ชุดเมคข้าวโพดนี่เข้าตรุษจีนน่ะ
อ๋อ
อาจจะสูง
ชุดเม็ดข้าวโพดนี่พี่เขาบอกว่าชุดเม็ดข้าวโพดเนี่ยจะตัดได้ช่วงตรุษจีน <coughs> ช่วงตรุษจีนผมว่าชมพู่ราคาสูงใช้ได้เลยนะ ดูนะ
เนี่ยดูนี่กี่รุ่นนะเนี่ย
โอ้โหนี่
เมื่อกี้บอกว่ากิ่งห่อช่อเดียวนี่สามช่อ
โอ้ยโอ้ย อือหือ
อันเนี้ยก็คืออีกเดือนหนึ่ง มีหลายรุ่น
พอเสร็จแล้ว25 วัน
25 วันหลังห่อก็คือตัดได้เลย
เล็มเก็บได้
5 วันเดือนหนึ่งกันยา
คือแต่เราก็ต้องมาคัดเนาะว่าไอ้25วันนั้นไซส์ไหนเริ่มตัดได้แล้วหลังจาก25วันแรก
25 วันอะเล็มได้รอบแรกค่ะ
ฮะรอบต่อไปนี่
ก็เว้นประมาณ5 วันก็เล็มได้แล้ว5 วันหรืออาทิตย์หนึ่ง
อ๋อคือหลังจากห่อ25วันจะเริ่มตัดได้เล็มได้รอบแรกแล้วเนาะแล้วหลังจากนั้นอีก5วันก็จะเริ่มเล็มได้ตลอด
เล็มรอบแรก
ดูเนี่ย ถุงละ45บาทครับ
ขายเป็นถุง
นะขายเป็นถุงก็ดูดิ ถุงละ45ครับ อย่างดกอะ ใช้ได้เลยนะผมแนะนำเลยนะถ้าใคร
เนี่ยมีรุ่นนี้อีกเห็นไหมชมพู่เนี่ย
นี่
อย่างเงี้ย
อ๋อ นี่ โอเคครับวันนี้ก็พามาดูเนาะสำหรับชมพู่ เขียวอำพันเป็นชมพู่พันธวายด้วยผมว่าเข้าท่าเลยเดี๋ยวผมจะหาไปปลูกที่สวนบ้างเนาะ
ตรงเนี้ย
ดูนี่
เนี่ย5 ลูก ถุงขาดเลยมีแคะแล้วเนี่ย
อ๋อนี่
มีเจ้าของแล้ว
มันมีเจ้าของแล้วมีเขาเรียก QC
ปลอดสาร
QC มาเขาเรียกอะไร ชิมรสชาติก่อนเนาะก่อนเก็บ โอเคครับวันนี้ก็พามาเที่ยวสวนชมพู่กันเนาะ ผมว่าพันธุ์นี้นะใครสนใจนะพันธุ์นี้แม่งปลูกง่ายด้วยเนี่ยเดี๋ยวผมจะหาไปปลูกที่สวนแล้วก็รสชาติดีคือถ้าไม่ชอบหวานจัดนะพันธุ์นี้มันจะเขาเรียกอะไรกลมกล่อมกินแล้วสดชื่นนะเนาะ ก็เป็นพันธุ์ที่ให้ผลตลอดทั้งปีด้วยก็ทางร้านอุ้ยพันไม้ก็มีพันธุ์จำหน่ายอยู่เนาะราคาต้นพันธุ์ต้นเท่าไหร่เอ่ย
ต้นละ50
ต้นละ50 บาทเนาะสำหรับชมพู่เขียวอำพันที่เราพามาดูวันนี้เนาะ ราคานี้ส่งออนไลน์ใช่ไหม
ราคาหน้าร้านค่ะ
ราคาหน้าร้าน50 บาทเนาะ
ออนไลน์จะขอบวกเพิ่มค่าส่ง
อ๋อหมายความว่าก็50 บาทเหมือนกัน
บวกเพิ่มค่าส่งก็ได้ค่ะ
ออนไลน์ก็เพิ่มค่าส่ง150 บาทสามารถบรรจุได้
10 ต้น
10 ต้นเนี่ยหมายความว่า1กล่องเนี่ย150 บาทสามารถใส่ชมพู่ได้10 ต้นนะเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ใครจะแบบเก็บเงินปลายทางก็บวกเพิ่มอีก30 บาท ก็เป็นพันธุ์ที่น่าสนใจเนาะเดี๋ยว ถ้าให้เชียร์เนี่ยถ้าถามจากใจเลยปลูกเพชรปลูกพันธุ์ไหนโอเคสุด
ถ้าเอาความดกก็คือเขียวพันธุ์ดกสุดแต่ความอร่อยอุยชอบทับทิมจันทร์
แต่ต้อมชอบพันธุ์นี้
พันธุ์นี้มันดกตลอด
แล้ว คือเรื่องกินสำคัญกว่าอร่อยช่างมัน <laughs> แต่จริงๆมันก็อร่อยเพราะว่า คือมันเป็นชมพู่ที่ครบรสอ่ะมันไม่ใช่ว่าหวานเฉยๆอย่างนั้นอ่ะ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก็ย้ำกันอีกครั้งสำหรับใครต้องการกิ่งพันธุ์นะเนาะราคา50 บาทเนาะค่า หน้าร้านก็50 บาทส่งออนไลน์ก็50 บาท ราคาส่งก็150 บาทเนาะต่อ10กล่องเอ้ยต่อ10ต้นสั่ง1ต้นก็150 10ต้นก็150อะเนาะ ก็ลองดูครับผมว่าผมแนะนำเลยนะพันธุ์นี้มันโอเคมากเลยอร่อยด้วยโอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะพามาเที่ยวกันอยู่ในสวนชมพู่เนาะ โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้เนาะก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องพี่ต้อมเกษตรอินทรีย์วิถีพึ่งตนเองด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร ส่วนใครมีคำถามเพิ่มเติมใครจะมาร้านอุ้ยพันไม้ มาไม่ถูกอะไรโทรมาถามได้เบอร์โทรก็ 0810051783 เนาะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ